สำหรับใครนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่แค่ 27% เองนะครับจากคนดูทั้งหมดทุกคนโอ้โหดูดิคนไปกดติดตาม 72.8% อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับไปเลยทุกคนเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา 1,500 เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ Slow life แบบช้าๆขึ้นมาชื่อสวัสดีครับผมบ๊อบบี้และในวันนี้เนี่ยทุกคนครับผมมีเป้าหมายที่จะทำฮาคิสีลุงและผมนั้นจะทำได้ไหมทุกคนก็ต้องมาให้กำลังใจบ๊อบบี้ไปพร้อมกันเลยก็จะไปรับชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้บ๊อบบี้ด้วยนะครับคลิปนี้บ๊อบบี้ขอ100ไลค์กดไลค์ถึง100ด้วยนะแล้วก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะถ้ากดแล้วอย่าลืม subscribe กระดิ่งด้วยโอเคครับไปกันเลยพอเปิดเรื่องมาเนี่ยบ๊อบบี้กระโดดทักทายท่านผู้ชม 2-3 ที่แล้วก็เริ่มไปรับ quest เลยครับ รับ quest ก่อนละกันผมบอกเลยนะครับทุกคน part นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะฟาร์มหนักนิดนึงนะครับในการทำฮาคิสีลุงเนี่ยเลเวลมันก็ต้องเยอะพอสมควรเลยใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันต้องไปสู้กับบอสนะครับทุกคนเกือบทั้งหมดใน map เลยนะเราก็ต้องเลเวลเยอะไว้เพื่อไปเจอกับพวกบอสทั้งหลายแต่อย่างบ๊อบบี้นะเราจะมาแพ้เจ้าพวกบอสกระจอกพวกนี้ไม่มีทางหรอกว่าแต่บ๊อบบี้ก็ขอฟาร์มก่อนละกันนะพอฟาร์มไปสักแป๊บนะครับทุกคนมันก็มีสิ่งที่ไม่คาดฝันไม่ได้เกิดขึ้นนั่นก็คือการที่ผมเนี่ยนะครับเจอแฮกล่าค่าหัวครับทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าในการเล่นครั้งนี้เนี่ยทุกคนผมเจอแฮกล่าค่าหัวเนี่ยบ่อยมากนะครับประมาณ 7-8 คนได้เลยนะที่ผมอัดไว้นะฮะและผมนั้นก็ report ทุกรอบนะครับทุกคนถ้าผมจำชื่อได้เนี่ยผมจะ report ตลอดนะครับเพื่อให้สังคมเกมเนี่ยมันดีขึ้นใครที่เจอก็ช่วยกัน report ได้เด้อแต่เดี๋ยวนี้นะผมเจอบ่อยจริงครับผมยอมรับเลยผมเจอบ่อยมากๆนะครับผมทุกคนใครที่เจอแบบผมเนี่ยลองคอมเมนต์ไว้สิผมอยากจะรู้ว่ามีใครเนี่ยโดนมันผมบ้างหรือเปล่าเมนไวเดอร์พอฟาร์มกันมาสักแป๊บเนี่ยทุกคนความเบื่อมันก็เข้าครอบงำผมนั้นจึงตัดสินใจนะครับออกเรือดูก่อนนะเพราะว่ามันน่าเบื่อเราไปหาอะไรทำดีกว่าเรามาวิ่งเล่นแถวนี้ดูสิอุ้ยเกาะบนหลังเต่านี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองพูดถึงแล้วเรามาส่อง quest ดูดีกว่านะทุกคนว่า quest นี่เนี่ยมันใช้เลเวลเท่าไหร่ถึงจะสามารถมาได้โอ้ 1,775 งั้นหรือโอเคเดี๋ยวรอค่าแป๊บฟาร์มแป๊บนึงรอก่อนนะไอ้เจ้าเกาะเต่าหน้าโง่เดี๋ยวข้าเนี่ยน่าจะไปพิชิตเกาะเต่าให้ได้เลยแล้วคอยดูตอนนี้รู้สึกว่าตัวผมเนี่ยก็มี bone เนี่ยเยอะพอตัวแล้วนะเดี๋ยวลองไปสุ่ม bone กันดีกว่าครับทุกคนเตรียมตัวออกเรือเลยไปเลยเจ้าเรือเอสน้อยคอยใจขอขึ้นหน่อยเซเริ่มออกไปจนภัยครับผมไปเลย พอมาถึงตอนนี้เดี๋ยวทุกคนครับผมก็รีบลงอย่างเร็วไวนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ซุมโบนสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมอยู่กันตั้ง2คนเลยงั้นเหรออย่าทำอะไรเราเลยนะเรามาแบบสันตินั้นนายเจ็บเจ็บโอเคพูดถึงแล้วเราก็ลองสุ่มเล่นดูนะครับโอ้ยรอบแรกได้เงินนะแต่อย่างผมนี่แหละจะยอมขออีกรอบนึงละกันจัดไป1รอบโอ้ยได้ fragment โคตรเกลือเลยเว้ยวันนี้เนี่ยทุกคนครับผมมีแอปที่น่าสนใจมาแนะนำนะครับแล้วก็คือแอป Nox Booster แอปนี้เนี่ยนะครับทุกคนเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่จะทำให้โทรศัพท์ของทุกคนเนี่ยลื่นขึ้นนะครับเล่นเกมเนี่ยทุกคนไม่มี lag ไม่มีกระตุกเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับฟังก์ชันการใช้งานประมาณ3ฟังก์ชันเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นฟังก์ชันอะไรบ้างนะฮะฟังก์ชันแรกนะครับทุกคนคือฟังก์ชันการ boost แรมนะฮะนี่ทุกคนกดมาตรงกลางเลยนะครับคำว่า boost และนี่นะครับทุกคนคือแอปที่ทำให้เครื่องเราช้านี่กดเร่งไปเลยแล้วก็รอสักครู่นะครับทุกคนรอให้แอปเนี่ยนะครับผมทำงานเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับนี่รอมาสักแป๊บนึงนะครับทุกคนนี่แล้วก็จะขึ้นอย่างนี้อันนี้คือ boost แรมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและอย่างที่2คือประหยัดแบตนี้กดเข้ามาเลยทุกคนตรงประหยัดแบตนะครับและทุกคนเลือกประหยัดแบตอัจฉริยะนะครับผมและให้ทุกคนเนี่ยกดติ๊กอันบนเลยนะครับนี่แล้วหลังจากนั้นก็ติ๊กแบบนี้เลยเท่านี้ก็เรียบร้อยแบตของทุกคนก็จะประหยัดขึ้นแล้วครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับผมว่าหลายๆคนคงชอบมากแน่ๆนั่นก็คือการชาร์จเร็วโอ้โหเป็นปัญหาสำหรับผมมากเลยนะครับโทรศัพท์ผมเนี่ยชาร์จช้ามากๆนะฮะก็อยากได้ชาร์จเร็วๆไว้ให้ทุกคนกดมาตรง Two Click และให้ทุกคนเนี่ยนะครับไปเลือกตรงชาร์จเร็วแล้วก็เสียบสายชาร์จเข้าไปได้เลยอุ้ยแค่นี้ก็จะชาร์จเร็วแล้วครับทุกคนอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับสายเกมและพลาดไปได้เลยนะครับนั่นก็คือการเร่งความเร็วเกมกดมาตรง Game Booster เลยครับผมแล้วก็กดเกมที่เราจะ boost เลยนะแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับผมบอกเลยโหมดเกมเนี่ยมีแบบไฮไลท์ด้วยนะครับคือค่อนข้างดีเลยทีเดียวและตอนนี้ก็ boost เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเท่านี้เกมที่ทุกคน boost เนี่ยก็จะลื่นขึ้นแล้วและวิธีโหลดเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงเข้าไปใน Play Store แล้วก็พิมพ์หาเลยนะครับว่า Nox Booster แล้วกดค้นหาไปเลยนี่นะครับทุกคนนี่เข้าแอปตอนที่ผมเข้านะก็คืออันนี้ดาวน์โหลดไปเลยครับและทุกคนเนี่ยนะครับอย่าลืมมาให้คะแนน5ดาวแอปนี้ด้วยนะครับแอปดีขนาดนี้ไม่ให้คะแนนได้ไงนี่แล้วก็พิมพ์ความคิดเห็นได้นะครับเรียบร้อยและสำหรับใครเนี่ยที่เกียจค้นหานะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยกดไปโหลดได้เลยครับผมโอเคกลับมาเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับก็ต้องมาฟาร์มต่อสิครับรอเลยล่ะเรื่องของเราก็มีแต่ฟาร์มนี่แหละครับใครเป็นเหมือนผมบ้างครับทุกคนการฟาร์มเนี่ยผมบอกเลยว่ามันโคตรจะน่าเบื่อเลยนะครับนอกจากตีรับ quest วนไปวนมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรทำนะครับและในหัวผมเนี่ยตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนอกจากการฟาร์มเวลเพื่อที่จะไปทำฮาคิสังเกตเอ้ยไม่ใช่ฮาคิสีลุงเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้ว5บาท10บาทกูก็เอาเนาะช่วงเนี้ยพ่อผมฟาร์มมาสักพักนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเลเวลผมก็ใกล้สามารถไปเกาะเต่าได้แล้วความรู้สึกที่จะไปเกาะใหม่เนี่ยนะครับทุกคนมันโคตรจะตื่นเต้นพอผมฟาร์มเวลถึงแล้วเนี่ยทุกคนครับผมรีบออกเรืออย่างไวเลยนะเพราะผมเนี่ยตื่นเต้นกับการที่จะไปเกาะใหม่มากๆไปเลยครับมุ่งหน้าไปที่เกาะเต่า เอฟเฟกต์นี้ที่ไรน้ำลายกูเต็มใหม่ทุกทีนี่ไงข้างหน้าเกาะเต่าแล้วล่ะครับทุกคนเฮ้ยเกาะเต่าเกาะเต่าเกาะเต่าพอมาถึงเนี่ยผมรีบกระโดดลงจากเรืออย่างเร็วไวแล้วก็มุ่งหน้าขึ้นเกาะเต่าไปเลยเฮ้ยมาถึงเกาะเต่าแล้วเว้ยพอมาถึงเนี่ยทุกคนครับผมจะยังไม่เริ่มฟาร์มนะครับแต่ผมจะมุ่งหน้าไปที่แมนชั่นเพราะผมบอกแล้วนะครับว่าการ set spawn คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ สวัสดีครับทุกคนเราบ๊อบบี้เองแต่เหมือนจะไม่ค่อยมีใครอยากคุยกับเราสักเท่าไหร่นะครับโอเค set spawn ไปเลยดีกว่านะไม่คุยก็ไม่คุยน้อยใจคนในเซิร์ฟนี้แล้วแม่งหลังจากที่บ๊อบบี้เนี่ยนะครับน้อยใจคนในเซิร์ฟบ๊อบบี้ก็ออกมาฟาร์มคนเดียวอ่ะเหมือนไม่ใช่ไม่อยากมาคุยกับบ๊อบบี้ พูดแล้วก็ลิ้นพันมันก็ร้องไห้ดีกว่าเว้ยถ้าทุกคนไม่เชื่อว่า hack เยอะทุกคนก็ดูสิครับมีมาอีกแล้วครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยบนหัวผมเนี่ยนะครับโอ้โหเขายิงผมไม่หยุดเลยผมทำไงก็ไม่ได้โอเคแต่มันไปนะผมน่าจะจำชื่อได้อยู่ขอ report สักครู่โอเค report เรียบร้อยแบบว่าแอดมินจะแบนนะครับใครที่เจอเนี่ยนะครับก็ช่วยกัน report ด้วยนะครับทุกคนสังคมเกมจะได้ดีขึ้นนะครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยทุกคนผมเจอ hack บ่อยมากนะเวลาไปเล่นเซิร์ฟธรรมดานะฮะคนก็เลยเลือกที่จะเล่นเซิร์ฟวีกันซะส่วนมากนะครับก็เดี๋ยวไม่มีค่าหัวมาให้ล่าแล้วว่าครับถ้าคนไปเล่นเซิร์ฟวีกันหมดอะนะก็นั่นแหละครับทุกคนครับช่วยๆกันนะครับอะไรช่วยได้ก็ช่วยเด้อและตอนนี้เนี่ยผมก็ใกล้ที่จะย้ายจุดฟาร์มได้แล้วสินะอีกประมาณ 1-2 quest เท่านั้นผมก็สามารถย้ายจุดฟาร์มไปแล้วเฮ้ยโคตรดีใจเลย motherfucker โอเคทุกคนครับตอนนี้เลเวลผมนะครับก็ใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงมอนตัวสุดท้ายเรียบร้อย 1,825แล้วครับย้ายจุดฟาร์มกันยากกว่าการฟาร์มก็คือการวิ่งหาจุดฟาร์มทั่วเกาะอันเบลเลอร์เทือนี้แหละครับทุกคนครับโอเคเราต้องวิ่งหากันเด้อแล้วผมก็วิ่งมาเจอจนได้นะครับโอ้ยเจอสักทีวิ่งเกือบทั่วเกาะโอเคแปลงร่างนะครับเป็นไททันแล้วก็ไล่หัวเจ้าคลิปโง่วงนี้กันเลยหัวบาบาปาปาปาโอ้โหเคียวนี่ก็ฟันไวเหมือนกันนะเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่านะครับในการฟาร์มเดี๋ยวผมก็ยังชอบดาบโยรุอยู่เนาะรู้สึกว่า damage เนี่ยมันหนักนะครับผมแล้วก็ตีไกลนะผมชอบนะแล้ว skill มันก็กว้างนะครับผมเลยชอบโยรุมากกว่าเนาะในตอนนี้นะครับคือการฟาร์มนะแต่การ PVP นี่น่าจะชอบเคียวมากกว่าครับโอเคผมก็ขออนุญาตฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนเรามาเจอกันนะครับตอนที่เลเวลเนี่ยพร้อมแล้วก็ไปตีบอสเพื่อจะทำฮาคิสังเกตเอ้ยไม่ใช่ฮาคิสีลุงทำไมผมชอบสับสนกับฮาคิสังเกตวันนี้งงว่าจะ fucking งงแล้วตอนนี้นะครับทุกคนบอกว่าคิดนะครับว่าพร้อมแล้วนะครับที่ผมเนี่ยจะไปล่านะครับผมฮาคิสีลุงโอเคทุกคนไปล่ากันดีกว่าโอเคครับทุกคนผมก็ต้องเข้ามาในเซิร์ฟ VIP นะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าผมเสกบอสขึ้นมาแล้วอาจจะโดนหลอยได้โอเคต้องขอขอบคุณเซิร์ฟวีจากร้าน Crystal Shop มากๆเลยนะครับทุกคนไปเติมกันได้นะโอ้ยสปอนเซอร์เซิร์ฟวีมาด้วยโอ้โหโคตรใจดีเลยโอเคแล้วครับทุกคนเราก็ต่อไปรับ quest ด้านบนนี่โอ้ยต้นไม้โคตรสูงไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึงอ๋อศิลปินแล้วกูนี่ครับทุกคนเราเจอตัวรับ quest แล้วนะครับโอ้ยมันมีเข่าด้วยหรือมันเป็นควายวะเนี่ยเราก็มาคุยรับ quest กันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะฮะมันก็ใช้ไปตีบอสโตนตัวแรกโอเคเราก็ต้องมุ่งหน้ากลับไปเกาะแรกสินะเพื่อจะตีเจ้าบอสโตนผมนี่ก็ขับเรืออ้อมนะครับมาหลังเกาะเลยนะครับผมก็เห็นเจ้าบอสโตนเกิดโอเคเราก็จัดการมันเลยไหนดูซิเคียวเนี่ยมันจะสามารถฆ่าบอสได้ง่ายหรือเปล่า oh my goodness ทุกคนผมว่ามันตีก็ไม่ค่อยจะเข้าสักเท่าไหร่นะผมสำหรับเจ้าเคียวนะโอเคนี่แค่บอสแบบว่าเริ่มต้นนะครับในโลกสามมันยังตีได้ไม่เข้าเลยแต่ผมก็สามารถเอาชนะมันมาได้นะครับทุกคนเพราะว่าความหล่อของบ๊อบบี้ไงครับเอ้ยไม่เกี่ยวในเมื่อเคียวมันกากขนาดนี้ทุกคนผมขอเปลี่ยนกลับไปใช้โยรุเหมือนเดิมแล้วกันนะเฮ้ยต้องกระโดดสูงอีกแล้วนะครับเพื่อกลับไปรับ quest ที่2นะผมบอกเลยว่า quest ในตัวนี้เดี๋ยวมันเอาค่อนข้างที่จะเยอะนะหลายตัวเลยนะครับผมโอเคตัวที่2เนี่ยไม่ให้ไปตีบอสอะไรไม่รู้นะครับแต่ผมเนี่ยรู้นะว่ามันอยู่เกาะไหนนะครับโอเคแล้วก็ต้องมุ่งหน้าไปนะไปเลยครับบ๊อบบี้ไปเลยแงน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 นะครับผมไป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  แหมโอ้โหมีรอบตัดซะด้วยนี่นะเริ่มเมืองไอทีเจ้าบอสนี่มันอยู่โอเคเราไปจัดการดีกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยตีบอสนี้เลยสำหรับไอ้บ๊อบบี้นะพอมาถึงเดี๋ยวผมก็ใส่เลยสิครับอย่าไม่รีรอจะรออะไรไหลเจ้าบอสนี่หน้าตามันเย้ายวนให้ผมเนี่ยนะครับเอาดาบฟันหน้ามันมาผมเลยจัดการมันไปเลยนี่เรียบร้อยโอเคทุกคนเดี๋ยวเรารับ quest ที่3ต่อกันเลยดีกว่านะครับคุยไปเลยตัวที่3เนี่ยทุกคนครับมันให้ผมไปตีเดี๋ยวบอสกิโลกิโลบอกเลยนะครับว่าบอสเนี่ยหาไม่ยากนะทุกคนมันอยู่ไอ้เกาะที่มันมีต้นไม้เดียวอันใหญ่อะครับผมโอเคเราก็ต้องมุ่งหน้าไปเกาะนั้นนั่นนะนี่ไงครับทุกคนเกาะด้านหน้าเลยนะครับคือเกาะนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นจุดเด่นนะครับผมก็เลยรู้นะทุกคนว่ามันอยู่ตรงไหนพอมาถึงเกาะเนี่ยทุกคนผมรีบวิ่งขึ้นมาด้านบนเลยนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปจัดการบอสยังไม่รีรอตอนแรกนะครับทุกคนขึ้นชื่อว่ากิโลเดี๋ยวผมก็นึกว่ามันน่าจะตัวอ้วนนะครับแล้วก็มาโดดใส่ผมที่ไหนได้ครับโอ้ยตัวมันกระจิ้วเดียวนะครับผมจะใช้ผลกิโลเฉยๆผมเนี่ยนะครับรู้สึกว่าดาบโยรุเนี่ยแรงกว่าเคียวก็ขาดเยอะเลยนะครับผมตีเดี๋ยวพวกนี้แป๊บเดียวมันก็ตายแล้วเดี๋ยวเรียบร้อยสับบอสเหมือนสับไก่สับง่ายเกินโอเคทุกคนเรามาคุยรับ quest ต่อไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปให้ดูนะครับว่าจะให้ไปฆ่าบอสอะไร oh my god บอส elephant หรือบอสช้างนั่นเองมันก็อยู่เกาะนี้นั่นเองนะครับนี่แหละแล้วบอส elephant นี่แหละที่เขาขึ้นชื่อว่าช้างครับทำไมตัวมันกระจิ้วเดียวนะผมเป็นผลพ้าไงตัวยังก็ควายแต่ควายตัวนี้นะครับสามารถสู้กับช้างได้แบบสบายๆเลยและอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ได้ตายลงโอ้ยง่ายเกินไป noob เดอร์โอเคทุกคนครับต่อไปเนี่ยก็น่าเป็น quest สุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะได้ฮาคิสีรุ้งผมก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆนะครับแล้วผมก็รับไปเลยไม่ให้ผมไปตีเนี่ย beautiful pirate อ่ะได้เลยเจ้าโจรสลัดสุดสวยแล้วเราก็มุ่งหน้านะครับไปเกาะนี้เลยนะครับผมบอกก่อนนะครับทุกคนไอ้เจ้าบอสตัวนี้เนี่ยนะครับถึงว่ามันเนี่ยจะโหดที่สุดในเกมนะครับในเกมโลกที่3น่าจะใช่นะน่าจะนะถ้าไม่รวมกับพวกแอดมินนะครับแต่ผมก็งงทำไมมันถึงมาอยู่เกาะนี้ว่าไม่อยู่เกาะล่าสุดว่าโคตรงงว่า the fucking งงผมเนี่ยนะครับทุกคนก็ได้ใช้ skill เทพนะครับบักเข้าไปนี่ครับทุกคนแล้วเราก็มุ่งหน้าเนี่ยครับไปด้านหน้าตรงนี้เลยแต่ผมมีผลพัดตื่นไม่ต้องกลัวนะครับผมจะจมน้ำตายไม่มีทางครับไม่มีทางหรอกแล้วผมก็บักเข้าไปเช่นเคยแล้วผมเนี่ยนะครับทุกคนก็ได้เริ่มตีมันนะครับพอตีไปสภาพเนี่ยทุกคนคือเลือดมันเนี่ยค่อนข้างที่จะลดเยอะนะผมก็โอ้ยรอบนี้สบายชิวๆแล้วแต่พอมันใกล้ตายนะครับทุกคนมันดันมีร่าง ultimate ซึ่งมันโหดกว่าเดิมนะครับทุกคนแล้วความไวมันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไวขึ้นกว่าเดิมทำให้ผมนั้นสู้ลำบากมากนะครับและการสู้ครั้งแรกทุกคนผมก็ได้แพ้ไปเอ้ยอยากร้องไห้อะตอนแรกนะครับทุกคนผมก็นึกว่ามันเดี๋ยวจะกากกว่านี้แต่โอ้ยบอสตัวนี้เนี่ยเอาเรื่องเลยนะเอาเรื่องทุกคนที่ผมเนี่ยแค้นมันมานะครับแล้ว quest ก็ต้องทำนะผมก็ต้องจำใจกลับไปตีอีกหนึ่งรอบแล้วรอบนี้เนี่ยผมซ้อมแผนมาดีนะครับทุกคนผมเนี่ยนะยังไม่เปิดฮาคิกับมันนะครับในช่วงฆ่ามันแรกๆเพราะ damage ตอนแรกๆนะครับทุกคนของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะครับเราไม่ต้องไปกลัวอะไรเพราะมันเข้าขั้น ultimate นะครับทุกคนรีบเปิดฮาคิอย่างไวผมบอกเลยผมจะไม่โดน damage ฟรีแน่นอนรอบที่แล้วโดนแล้วครับโคตรแรงเลยแล้วผมนั้นก็ได้สู้กับมันนะครับมาเรื่อยๆนะทุกคนอย่างสูสีแล้วทุกคนก็น่าจะรู้สินะครับว่าใครชนะนะครับก็แน่นอนครับพระเอกมันย่อมชนะอยู่แล้วนี่ครับทุกคนบ๊อบบี้ก็ได้เอาชนะมันลงได้ยาฮูตอนนี้ผมตื่นเต้นมากทุกคนเดี๋ยวเราไปดูฮาคิเกราะไปพร้อมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง oh my goodness โอ้โหเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆด้วยทุกคนดูดิครับโคตรเท่ motherfucker ตอนนี้ทุกคนบ๊อบบี้นะครับก็ได้ฮาคิสีรุ้งมาครอบครองแล้วโอ้ยเท่ไม่เบานะเนี่ยบ๊อบบี้ใน part นี้เนี่ยทุกคนก็สำเร็จไปแล้วนะครับสำหรับการทำฮาคิสีรุ้งใครชอบลืมกดไลค์นะบ๊อบบี้ขอ100ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยโอเคทุกคนเจอกัน part หน้าโอ้ยขอชื่นชมฮาคิต่อก่อนไปแล้วครับผมเจอกัน